หลายคนคงจำอดีตพระยันตะได้นะครับ ข่าวฉาวที่สะเทือนวงการสงฆ์เมื่อหลายปีก่อน กรณีการไปมีสัมพันธ์กับนางจันทิมาหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีการตั้งครรภ์ครับ และก็ต่อมาเนี่ยพระยันตะหรือว่านายวินัยละอองสุวรรณนะครับ ก็ต้องอาบัติออกจากการเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ และก็ได้มีการลี้ภัยไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อหลายปีก่อน ล่าสุดวันนี้มีประเด็นเกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ครับ เพราะว่ามีการเผยแพร่ภาพของอดีตพระยันตะเนี่ยนะครับ มีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็แม่ชีนะครับไปกราบไหว้ครับ แล้วก็มีการ เปิดเผยข้อมูลว่าอดีตพระยันตะเนี่ยเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยนะครับ และภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับถึงความเหมาะสม เพราะว่า อดีตพระยันตะเนี่ยไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์แล้ว เพราะมีการอาบัติออกไปเป็นที่เรียบร้อย และสึกออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และล่าสุดทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีการเตรียมจะเอาผิดกับคณะสงฆ์ที่เข้าไปกราบไหว้ เอออดีตพระยันตะแล้วด้วยนะครับ กรณีที่มีภาพอดีตพระยันตะนะครับ หรือนายวินัยละอองสุวรรณกลับมายังประเทศไทยครับ เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่ากลับมาในการโอกาสครบรอบอายุ เจ็ดสิบ ปี ก็ปรากฏภาพพระสงฆ์แม่ชีและก็ประชาชนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปกราบไหว้เหมือนกับเป็นพระเลยครับ แล้วก็มีคลิปที่ลูกศิษย์เนี่ยโพสต์ขณะที่อดีตพระยันตะเนี่ยเดินชมสวนที่อาสมจังหวัดสระแก้ว มีรายงานครับว่าอดีตพระยันตะเดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดมีการปฏิบัติธรรมที่อาสมโดยมีพระสงฆ์ระดับเจ้าอาวาสมาร่วมพิธีด้วยครับ มีชาวต่างชาติชาวบ้านนุ่งขาวห่มขาวมากราบไหว้ด้วยเช่นกันนะครับ ขณะที่อดีตพระยันตะมีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกออนไลน์นะครับ พระอดีตพระยันตะให้สัมภาษณ์กับรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ โดย ยังผู้คงพูดแทนตัวเองว่าอาตมานะครับ ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นนักบวชอยู่ครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีแต่รูปแบบภายนอกเท่านั้นที่เปลี่ยนไป ส่วนที่กลับมาประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเป็นดินแดนมาตุภูมิที่เกิดของอาตมา อาตมาเกิดที่ปากพนังนครศรีธรรมราช ยังมีญาติพี่น้องอยู่เยอะ แล้วก็ตั้งใจจะมาเยี่ยม และศิษย์สาธุชนที่ยังมีความเลื่อมใสอยู่ทุกคนก็ดีใจที่อาตมาเนี่ยกลับมา ก็มากราบไหว้ อาตมาก็ไม่มีสิ่งใดนอกจากพูดให้ธรรมะนี่นะครับ ส่วนคำถามที่มีคนถามกันว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่พระแล้วทำไมยังให้พระสงฆ์ไปกราบไหว้ ทางสำนักพุทธกำลังตรวจสอบพระสงฆ์ที่ไปกราบไหว้ว่าจะมีความผิดด้วยหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ อดีตพระยันตะยืนยันครับว่ายังคงเป็นพระอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่อาตมาไม่ได้ปลงผม ไม่ปลงหนวดปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะอยู่อเมริกาอยู่ป่า จะมาวัดเป็นครั้งคราว ในวันวิสาขบูชา หรือวันมาฆบูชา หรือวันอาสาฬหบูชานะครับ ถามว่าคนไทยส่วนใหญ่ ไม่ศรัทธาท่านแล้ว อดีตพระยันตะก็ตอบครับว่าอาตมาเข้าใจโลกจะให้คนมาเข้าใจเราทั้งหมดไม่ได้เป็นธรรมดา ส่วนตอนนี้เนี่ยนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาออกมาบอกว่าพระสงฆ์ที่ไปกราบไหว้ท่านเนี่ยไม่เหมาะสม เรียกร้องให้คณะสงฆ์ที่ไปกราบไหว้ท่านพิจารณาตัวเอง ตรงนี้เนี่ยอดีตพระยันตะมองยังไง อดีตพระยันตะบอกครับว่าไม่เคยเรียกร้องให้ใครมากราบไหว้ ไม่เคยบอกใครว่าต้องมาเคารพกราบไหว้นอบน้อม สำนักพุทธถือว่าในเมืองไทยท่านพ้นจากความเป็นพระแล้ว ในมุมมองของท่านเนี่ยคิดว่าท่านเป็นนักบวชเป็นมุมมองของท่านเองหรือเปล่า อดีตพระยันตะบอกว่าคิดไปเองอาตมายังเหมือนเดิม แค่ไม่ปลงผมปลงหนวดก็สบายๆนุ่งกางเกงจีนนี่นะครับ ส่วนถามต่อไปว่าจะเดินทางกลับเมื่อไหร่ อดีตพระยันตะก็บอกว่ากลับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาครับ และมีวีซ่าแค่เดือนเดียวเพราะถือพาสปอร์ตอเมริกา ส่วนชุดที่ใส่ เนี่ยออกแบบเองด้วยนี่อดีตพระยันตะบอกนะครับ ส่วนที่บอกว่าสายเขียวอาตมาไม่รู้สึกอะไร อาตมาเป็นเอกเทศอยู่ของอาตมาเองไม่ได้มีองค์อะไรนี่นะครับ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เห็นว่าทางล่าสุดทางสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยเตรียมที่จะเอาผิดกับบรรดาพระที่ไปกราบไหว้อดีตพระยันตะ แล้วก็เข้าไปแสดงท่าทีที่ไม่เหมาะสมแล้วนะครับ อดีตพระยันตะเนี่ยมักเรียกแทนตัวเองว่านะครับอาตมาเนี่ยนะครับ แล้วก็สำหรับอดีตพระยันตะเนี่ยอุปสมบทที่วัดรัตนารามอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ โดยเรียกแทนตัวเองว่าพระยันตะ หรือที่แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส ซึ่งเป็นชื่อเดิมตั้งแต่เป็นฤาษีนะครับ จากนั้นเนี่ยมีการเดินสายสอนธรรมะ จนมีลูกศิษย์ศรัทธาเป็นจำนวนมาก พร้อมกับมอบที่ดินสร้างเป็นวัดหลายแห่งด้วยครับ ซึ่งวัดในสังกัดจะใช้คำว่าสุญญตารามประกอบด้วยเสมอนะครับ กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุล่วงละเมิดเมถุนนางจันทิมา จนมีคำสั่งให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุตามพระวินัยบัญญัติ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมรับมติของสงฆ์แล้วก็ปฏิญาณตนว่าเป็นพระภิกษุเหมือนเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนจีวรเป็นสีเขียวก่อนที่จะลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกา รอจนสิ้นอายุความจึงเดินทางกลับมาไทยเป็นระยะ และกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาล่าสุดนี้นะครับ ต้องติดตามกันต่อไปครับ ข่าวไวไทยนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ